เมาฉ่ำยำบันเทิง
หนูเล็กถึงกับช็อกเปิดกล้องเห็นลูกจมน้ำก่อนครูทักมาทวงค่าเรียนโตเดือดครูไม่ยอมรับผิดงัดแชทถามชาวเน็ตเรื่องนี้ใครผิด เป็นเรื่องที่ทำเอาตลกสาวถึงกับตลกไม่ออกเมื่อหนูเล็กก่อนบ่ายหรือว่าภัทรวดีปิ่นทองต้องออกมาขอความคิดเห็นจากชาวโซเชียลพร้อมย้อนเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกชายเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2566 จากการเรียนว่ายน้ำกับครูที่สระในหมู่บ้านแต่กลับเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้น้องวินลูกชายคนเดียวจมน้ำนานถึง 13 วินาทีแน่นอนว่าเรื่องนี้ก็ทำเอาหนูเล็กผู้เป็นแม่ถึงกับช็อกตกใจร้องไห้ทั้งเหตุการณ์นี้ก็สร้างปมให้กับลูกชายจนทำให้เจ้าตัวต้องออกมาแชร์คลิปวิดีโอในวันเกิดเหตุเพื่อขอความเห็นผ่านทางโซเชียลโดยระบุข้อความว่าขอความคิดเห็นพี่น้องและป้าๆของน้องวินทุกคนนะคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากความประมาทของครูผู้สอนหรือเกิดจากที่น้องวินเป็นคนใช้ให้ครูผู้สอนช่วยไปหยิบบอลที่ปาไปนะคะจะเล่าให้ฟังคือเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2566 ได้ลงคอร์สเรียนว่ายน้ำกับครูคนหนึ่งนะคะนัดมาเรียนในหมู่บ้านแม่ก็จะคอยเฝ้าแอบแอบแต่ว่าเวลาวินเห็นแม่วินก็จะไม่เรียนเลยฝากครูไว้และแม่แอบหลังต้นไม้บ้างบางทีก็เดินกลับบ้านบ้างถึงเวลาก็มารับเพราะว่าจ้างมาสอนตัวต่อตัวน่าจะฝากได้และในคลิปคือวันที่ 9 หรือ 8 พฤษภาคม 2566 แต่ว่าจำไม่ได้แน่ชัดโดยวินเนี่ยเรียนว่ายน้ำแม่ก็กำลังมารับรีบวิ่งหลังจากได้ยินลูกร้องแล้วก็ถามครูว่าเกิดอะไรขึ้นครูบอกว่าวินโยนหมวกครูลงสระใหญ่และครูจะลงไปเอาแต่วินก็โยนบอลไปอีกฝั่งที่ไม่ใช่น้ำและบอกให้ครูช่วยไปหยิบบอลให้หน่อยครูเลยบอกให้วินลงไปเอาหมวกและลืมว่าไม่ได้ใส่ชูชีพตกใจแต่ไม่ได้จมน้ำอะไรและครูก็เฉยๆจากนั้นครูก็กลับแต่เราไม่เชื่อใจสักเท่าไหร่เพราะว่าวินบอกว่าวินจมน้ำกินน้ำและสำลักน้ำแม่เลยขอหมู่บ้านดูกล้องหน่อยและที่เห็นก็ตกใจตัวสั่นมือสั่นร้องไห้รับไม่ได้กลัวลูกตายเหมือนในข่าวและโกรธที่ครูไม่บอกว่าจมน้ำบอกว่าแค่ตกใจและครูไม่มีถามไม่มีขอโทษไม่รู้สึกอะไรเลยนิ่งเฉยอีก2วันเขาทักมาทวงค่าเรียนเราเลยส่งคลิปไปให้เขาว่าวินจมน้ำนะทำไมครูบอกไม่จมเขาถึงจะพิมพ์มาบอกว่าขอโทษจะไม่ทำให้เกิดขึ้นอีกแปลกใจทำไมไม่ขอโทษตั้งแต่วันที่จมน้ำทำไมเฉยแล้วก็ส่งมาว่าติดงานยาวเราเลยโอเคไม่เรียนแล้วค่ะแล้วก็เงียบเพราะว่าอยากดูแลความรู้สึกของลูกก่อนที่จะโวยวายเวลาผ่านไปก็ช่างมันไม่เอาความอะไรกับครูแบบนั้นก็แค่หาคนใหม่ จนล่าสุดที่โรงเรียนวินถามวินเป็นอะไรทำไมไม่ชอบเรียนว่ายน้ำแล้ววินร้องไห้วินจะใส่แต่ชูชีพอย่างเดียวเกิดอะไรขึ้นจนเวลาผ่านไปจะครบปีแม่คิดว่าวินจะหายสะเทือนใจแล้วแต่สรุปว่ามันฝังใจลูกไปเลยเป็นปมไปเลยเลยทักไปบอกครูแย่คนนั้นและคำตอบที่ได้คือถ้าคิดว่าครูผิดฝ่ายเดียวก็ไม่มีอะไรจะพูดอีตูดเอ้ยก่อนที่เธอจะกล่าวต่อว่าทั้งหมดคือความจริงแต่อยากขอความเห็นจากทุกคนว่าเกิดจากอะไรความประมาทของครูหรือเกิดจากความผิดของวินที่โยนของเล่นและลงไปเอาหมวกเองถ้าเกิดจากความผิดวินเราจะได้ไปกราบขอโทษครูเขาที่เราไปเลือกไว้ใจครูแย่ๆแบบนี้ให้สอนลูกเราขอความคิดเห็นด้วยค่ะเพราะคิดคนเดียวเดี๋ยวจะเข้าข้างตัวเองนอกจากนี้หนูเล็กยังโพสต์ตอบในคอมเมนต์อีกว่าอันนี้ที่มาช่วยน้องวินเป็นเด็กในหมู่บ้านค่ะและในนั้นมีแต่เด็กในหมู่บ้านค่ะส่วนเด็กที่อยู่กับวินคือลูกของครูซึ่งครูเอามาเรียนกับวินด้วยแต่เราจ้างมาสอนตัวต่อตัวนะคะแน่นอนว่างานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาวิจารณ์สนั่นถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นซึ่งส่วนใหญ่ก็มองไปในทิศทางเดียวกันว่าคนเป็นครูสอนว่ายน้ำนั้นประมาทไม่ควรคลาดสายตาจากเด็กเพราะอาจจะเกิดเรื่องร้ายแรงกว่านี้ขึ้นได้แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าฝั่งครูไม่คิดร้ายแน่นอนแต่ความผิดในครั้งนี้คือไม่ขอโทษและชี้แจงให้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ